เนี่ยดูสวดิ หูสวนี่มาช้าแต่มานะมึง มาช้าแต่มานะกูจะบอกให้การที่มีการลื้อลวดหนาม แล้วนำทุ่นระเบิดมาวางผิดสัญญาปฏิญญาณวันที่ยี่สิบหก ผิดกฎออตเตวา ขอแสดงความเสียใจโอ้โห แรงมาก แรงจนเขมรตกใจแรงจนแบบอุยตายแล้วตกใจมากเลยสวออกมาอู้ยทิ่มแทงประนามประนามรุนแรงมาก ชาหมดเลยค่ะแต่ไม่ใช่เขมรนะหน้าคนไทยอ่ะหน้าเนี่ยหน้าหน้าพวกกูเนี่ยชาหมดเลยเอะอะไรสันติสันติก็พวกมึงอยู่ในห้องแอร์กันอีก มึงก็สันติดิเนี่ยกูยังไม่เห็นเลยเนี่ยสสกูเนี่ย ไม่นั่งด่ากันจอมพลังนู่นนี่นั่น กูบอกแล้วว่ากันจอมพลังเนี่ยทำดีไหมทำดีถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวต้องออกมาชี้แจง งั้นการทำความดีกับความถูกต้องแยกกัน เนี่ยกูยังไม่เห็นออกมาเลยเนี่ย